ครับสีเขียวบุกเข้าไปโดยตัวเลยครับ หนึ่งสกัดได้ครับ สีแดงเลี้ยงขึ้นมาครับลำเลียงขึ้นมาครับลำเลียงขึ้นมาครับสีเขียวสกัดได้สีแดง ปีนมาครับโอ้โห ลูกนี้ครับลูกฟรีคิกครับสีแดงครับ ดูนะครับจะมีลูกทีเด็ดอะไรครับลูกนี้ กำแพงตั้งไกลเกินครับ
กินทีไรร้อนทุกทีเลย
ฟรีคิกโอ้โหลูกนี้ ไม่เปิดครับหลอกครับ ไม่รู้หลอกใครหลอกกันเองก็ไม่รู้ครับ สีเขียวเตะขึ้นมาสีแดงสกัดออกไป อ้าวยังเพื่อนยังไม่พร้อมสีแดงสกัดได้ สีแดงได้ลูก ลำเลียงขึ้นไป โอ้โหนี่ตัวชี้เลยครับโอ้โห ลูกนี้ซ้ำโอ้ย ไม่เจอโอ้ สีแดงขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ลูกนี้ประตูแล้วประสอบมาโดนซ้ำเข้าไปนะครับ สีแดงนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ สีเขียวลำเลียงมาสีแดงสกัดออกมาครับไม่ได้ครับนี่โอ้โหตรงนี้ปาปาโอ้โหตรงนี้ โอ้โหตรงนี้ปั๊มครับอือเอาละครับสีเขียวได้ลูก บอกโอ้โหเลี้ยงเร็วนะครับว่าไงครับตรงนี้ไม่รู้ว่าไงครับโอ้โหครับได้ครับ ส่งขึ้นมาหมายเลขสิบเอ็ดครับสีแดงจับลูกได้ เอาละครับตรงนี้บอกว่าปล่อยครับ เอาละครับเลี้ยงเร็วเลยครับว่าไงครับ ส่งขึ้นหลังครับโน่นครับยกมือไม่ไหวไม่ไหวอยู่นู่นครับไม่มีใครเห็นเลยครับเอาละครับกัดลูกได้สีเขียวโอ้โหกระชากไปครับตัวเล็กขึ้นไปครับริมเส้นขึ้นไป ริมเส้นขึ้นไปวนปาดเข้ามาโดนสกัดได้ครับลูกนี้ เอาว่าไงครับสีแดงว่าไงครับสีแดงว่าไงโอ้โหสีเขียวฉกได้ครับ โอ้โหนี่มาเข้าทางเปิดมาเลยครับไปแล้วครับโอ้โหนี่ครับตัวจี๊ดเลยครับตรงนี้ โอ้โห เกือบไปแล้วครับลูกนี้